อย่าสิไล่เลื่อมถิ่มพงพันพี่น้องเก่า อย่าสิละสาดเสือนี้ไปย่องผู้อื่นดี เดี๋ยวกว่าสวัสดีครับพี่น้องผู้ที่ตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ กับ วันที่สาม ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับคือเก่าคือเดิมครับพาพี่พาน้องมากับจ่าออกครับจ่าออกรายงานตัวครับ
ครับผม
สวัสดีครับโอ้ไปใส่มาเนาะครับคือแต่งตัวรอแต่มื้อนี้
นี่ละ
มารอนี่เนาะครับเนาะไปทางป่าใส่ก็ครับวังหัน
ไม่ คนจ้าง
เพิ่นจ้างบ่ ฟาดจ้างได้จักบาทละค่าจ้าง
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่าบาท
กลับมาผมหลายเลยผม นอน
กลับมาไล่แม่นบ่
นอน
เอาเลยไปหาควายมาขายอีก
แม่ครับ
ได้ควายมาแต่ใส่ครับนี่
ซื้อครับผม
ซื้อมาเนาะแม่ลูกที่นี่
ครับผมไม่รู้ครับ
ฟาดแม่ลูกนะครับนี่ลูกตัวแม่บ่
ครับผม
ลูกตัวแม่นะครับนี่นี่ลูกตัวแม่งามๆนะครับแม่สูงเท่าไหร่จ้าออก
หกสิบครับ
สูงร้อย หกสิบก็ครับสูงร้อยสามสิบ สามสามสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นครับพุ่น แม่บักไงเด้อครับนี่ขาดน้ำเลี้ยงเนาะจ้าออกเนาะ
ผม
ขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยเด้อครับเด้อนี่ครับ ใหญ่ๆโค้งๆเนาะ
อย่าพาลูก
กล้วยมีลูกมาแล้วจักตัวจ้าออก
สองตัวครับผม
สองตัวเนาะ
ครับผม
สองตัวข้านี่เนาะแม่ทับไป
ครับครับ
บ่ทันหูเนาะ
หัวหัวครับ
รอตรวจท้องเนาะ นี่เด้อครับหน้าเขาเปิดกว้างดีคือดำเถอะจ้าออกมันกล้วยมูลาบ่
ดำครับผมอาบน้ำไม่ครับ
อาบน้ำไหม
ครับผม
นี่ครับกล้วยบ้านบ้านกล้วยโคกเด้อพี่น้องเด้อ
ตื่น
ร้อยสามสิบสองสามสิบสาม
ครับผม
สามสิบสี่มีบ่
บ่
<laughs> บ่มีนะครับเอา พี่น้องผู้ใดอยากได้กล้วยแม่ลูก ไป กินหญ้ากินเฟี้ยงไหมเนาะจ้าออก นี่ครับแม่ลูกแม่ลูกแม่ ราคาเท่าไหร่จ้าออกนี่
หกขาครับ
ราคาหกหมื่นห้า
ครับผม
หกหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับ สูงสูงโค้งโค้งนะครับกันเต็มมานี่ตัวบ่น้อยเด้อเนาะจ้าออกเนาะ
ครับผม
กันเต็มมานี่ตัวบักใหญ่นะครับกินยาดีว่าจ้าออก
ดีครับ
กินยาดีได้ครับแปลนเมื่อละพุ่นนี่ครับ สวยๆงามๆเปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้า
ครับผม
คันพี่น้องเพิ่นอยากได้ติดต่อมาเบอร์ใดครับ
หกสี่สามสามสามหกสี่เก้าครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าราคานี่รับประกันทุกตำหนิ
ครับผมรับครับ
รับประกันนะครับเด้อหางดกหางดอก
ครับครับ
ขาทกขาถอน
ครับผม
รับประกันนะครับเอาจบลงไปครับ คู่แรก มีสองคู่ติดมือนี่
สองคู่ครับน้อง
สองคู่นะครับเด้อเอา
พูดเมีย ผมมี
นี่ครับ ตัวนี้ก็ลูกตัวแม่บ่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ นี่ครับงามๆคือกันแหละตัวนี้ป้าดตัวนี้คืออ่างไงแต่จ้าออก
ครับผม
อ่างบักไงเนาะ
แต่มีอยู่
ตาแต้มพร้อมตัวนี้ อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้ม
ดาบแดงแก้มจ้ำ
แก้มจ้ำ เอา ลูกเพิ่นไปเฮ็ดหยังมานี่
อาบน้ำไหมครับ
อาบน้ำไหม ทาแป้งพร้อม
ครับผมน่าจะ
ทาแป้งงามพร้อมเพิ่นว่านี่ครับใหญ่ๆอ่างๆสูงเท่าไหร่ครับ
หก
ร้อยสามสิบสามสิบเอ็ดเนาะ สามสิบสามเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อใหญ่ๆอ่างๆครับเบิ้งไทยครับบัดนี้ นี่ครับ นี่ครับเบิ้งไทยครับนี่ ไทยก็ใหญ่แท้
นี่ครับผมอยากดีครับ
ดากดีไทยดี
ครับ
นมจังหัวนม นมสี่หัวลูกตัวแม่หรือตัวผู้ ตัวแม่ ตัวแม่มีหยังแน่ตัวแม่ เอาเงียบแล้วเด้อครับบัด บ่มีสัญญาณตอบรับเด้อครับมื้อนี้ นอนสับหัวแรงเด้อครับดาราเฮานี่ครับ เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดพันเด้อครับเด้อห้าหมื่นเจ็ดพันครับนี่อัตลักษณ์มีหยังแน่จ้าออก
ตาแต้มครับผมพี่น้องครับ
ใสครับตาแต้ม
นี่ครับ
แก้มเลยครับบัดนี้
แต้มมาจำ
ข้ออ่องบ่
อ้องขาขาวอุด
ข้ออ่องบักไงเนาะอันนี้แม่นหยังครับนี่ย่านตรงเลงตรงเลงนี่
บอกข้าวดีครับ
เอิกบักเผาดีเนาะป๊าด กล้วยแม่นี่กันไปถึงหญ้า ที่ดีนี่ตัวบักไงมันบ่จ้าออก
ครับผม
เอาเปิดไว้ในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
สูงร้อยสามสิบบวกลบ
ครับ
นี่ครับสูงร้อยสามสิบบวกลบ พี่น้องผู้ใดสนใจ โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับ
ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับท่านอยากมาเบิ่งตัวจริงเบิ่งอยู่ไสครับ
อยู่น้องขัวโกสมแสงหารคามครับ
บ้านหัวขวาโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับเอาสุดท้ายท้ายคลิปฝากพี่ฝากน้องอีหยังแน่มื้อนี้
ฝากติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามให้ครับ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ให้ทางช่อง
เก็บเตี้ยฟาร์มครับ
MK ชาแนล เนี่ยนะครับสำหรับผมกับจ่าออก ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม